ความเป็นเลิศจะไม่ใช่อยู่ที่ วิจัยและตำรา แม้ว่าจะต้องใช้วิจัยและตำรา แต่ความเป็นเลิศจะอยู่ที่การเอาวิจัยตำราและประสบการณ์ของครูอาจารย์ บวกกับพลังของนักศึกษา และก็ความแนบแน่นของระบบมหาวิทยาลัยกับชุมชน ไปทำให้เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาพื้นที่นะครับ นักปราชญ์ของเราได้พูดมานานแล้วว่ามหาวิทยาลัยต้องรับใช้ประชาชน มหาวิทยาลัยต้องสนใจพื้นที่ การพัฒนาประเทศต้องสนใจการพัฒนาเชิงพื้นที่ แต่ว่าเครื่องมือคืออะไรนะครับ วันนี้ผมคิดว่าเราเห็นแล้วว่าเครื่องมือก็คือระบบมหาวิทยาลัย
โครงการเชื่อมโยงข้อมูลชุมชนกับฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Thailand Community Big Data หรือ TCD ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี ยู ทู ที โฟร์ บี ซี จี เป็นฐานข้อมูลชุมชนของประเทศขนาดใหญ่ รวบรวมข้อมูลสำคัญพื้นฐานของเศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy เศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy หรือ บี ซี จี Economy ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตำบลใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ โดยการขับเคลื่อนของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งมีสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ และผู้ถูกจ้างงานกว่า หกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ คน ลงพื้นที่จริงสำรวจข้อมูลพื้นที่ เกิดเป็นแพลตฟอร์ม ข้อมูลชุมชนขนาดใหญ่ที่หน่วยงานรัฐ หน่วยงานเอกชนและชุมชน สามารถเข้าถึงและนำมาวิเคราะห์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการวางแผนและพัฒนาพื้นที่ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม มหาวิทยาลัยนครพนม ได้รับภารกิจในการจัดเก็บข้อมูล สาม จังหวัด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล ประกอบด้วยจังหวัดนครพนม เก้าสิบสี่ ตำบล จังหวัดมุกดาหาร สิบเอ็ด ตำบล และจังหวัดบึงกาฬ หก ตำบล มีเป้าหมายในการจัดเก็บข้อมูล ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย ข้อมูล ซึ่งดำเนินการได้ทั้งสิ้น หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ข้อมูล โดยผ่านการตรวจสอบวิเคราะห์ข้อมูลจนเกิดเป็นข้อมูลที่สำคัญ จำนวน สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบแปด ข้อมูล และมีการพัฒนาเป็นข้อมูลที่ผ่านการวิเคราะห์รายงานผลด้วย Google Data Studio ที่เป็นสื่อกลางในการส่งต่อข้อมูลการวิเคราะห์ที่สำคัญ เป็นรายงานผ่านกราฟและตาราง ทำให้เข้าใจข้อมูลได้รวดเร็วขึ้น และเข้าถึงภาพรวมของข้อมูล ครอบคลุมในมิติ สิบ ด้าน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงข้อมูลเกษตรในท้องถิ่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ รายการ พืชในท้องถิ่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รายการ สัตว์ในท้องถิ่น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายการ อาหารที่น่าสนใจประจำถิ่น สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด รายการ ภูมิปัญญาในท้องถิ่น หนึ่งพันเก้าร้อยหก รายการ ร้านอาหารในท้องถิ่น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก รายการ แหล่งน้ำในท้องถิ่น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รายการ ผู้ที่ย้ายกลับบ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ แหล่งท่องเที่ยว ห้าร้อยสี่สิบแปด รายการ ที่พักโรงแรม สามร้อย รายการ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้สามารถแสดงได้ทั้งในระดับตำบล อำเภอ และระดับจังหวัด สามารถบ่งบอกถึงศักยภาพ ความพร้อมของทรัพยากร ความหลากหลายทางชีวภาพ และความหลากหลายทางวัฒนธรรมของพื้นที่ อันจะนำมาใช้ในการพัฒนารายพื้นที่ด้วยยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ บี ซี จี โดยสามารถใช้ประโยชน์ทั้งภาครัฐในการสร้างนโยบายส่งเสริมการใช้ประโยชน์ของพืชและสัตว์ในท้องถิ่น การบริหารจัดการน้ำ การส่งเสริมอาชีพ การเพิ่มมูลค่าสินค้า การส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมถึงการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และภาคเอกชน ในการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลสำหรับใช้ในการศึกษาศักยภาพการแข่งขันของพื้นที่ Thailand Community Big Data เป็นข้อมูลสำคัญในการประกอบการวางแผนและการตัดสินใจในการพัฒนาพื้นที่อย่างเป็นระบบ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ตรงตามปัญหาและศักยภาพของพื้นที่ทำให้สามารถยกระดับเศรษฐกิจฐานรากของพื้นที่ด้วยองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ตามนโยบายการขับเคลื่อนประเทศด้วย บี ซี จี ที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด กระจายโอกาส กระจายรายได้ และนำความมั่งคั่งไปสู่ชุมชนในท้องถิ่นอย่างทั่วถึง นำพาประเทศไทยก้าวข้ามกับดักประเทศ รายได้ปานกลางไปสู่ประเทศรายได้สูง และมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน